มองไปทางไหนก็เจอแต่คู่รักทั้งนั้นเลย น่าเบื่อจัง อยากมีแฟนกับเขาบ้างอ่ะ เฮ้ย ฮะ เออเออคือ คือว่า คือ คือคุณ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม พาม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 พะรำพาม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 พะรำพัมพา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 มพะรำพัมพามพามพาม
คือ คือคุณอยากเป็นแฟนกับผมไหมครับ อืม อืม เวียนตะไลญี่ปุ่นเก๋อีกแล้วนะ เก๋ตลอดเวลาเลย เฮ้ย เฮ้อต้องให้ฉันบอกอีกครั้งฮะ ว่าฉันไม่ได้เป็นเกย์ อืม เฮ้อก็ได้ เขาพอจะเป็นแฟนกับเองได้ไหมอ่ะ